ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำข้าวเหนียวมูนนะคะ จะรับประทานคู่กับมะม่วงสุกหรือว่าจะเป็นหน้าต่างๆนะคะ เช่นหน้าสังขยา หน้าปลา หน้ากุ้งนะคะ หน้ากระฉีกนะคะ ข้าวเหนียวที่ใช้นะคะ เราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ จะมีเม็ดสวยนะคะ เมื่อได้ข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวอะค่ะมาล้างนะคะ แล้วก็แช่ด้วยสารส้มถ้ามีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะตัวสารส้มเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวข้าวเหนียวขาวขึ้นนะคะ เราจะล้างซาวเหมือนเราซาวข้าวค่ะ ล้างเอาฝุ่นต่างๆที่ติดกับข้าวมาออกไปให้หมดนะคะ ให้ข้าวเนี่ยให้น้ำที่แช่ข้าวค่ะ มีลักษณะใสเลยนะคะ ก็จะล้าง ล้างจนข้าวสะอาดแล้วก็จะแช่ ค้างคืนไว้หรืออย่างน้อยห้าชั่วโมงนะคะ พอได้ตามเวลาแล้วเราก็จะนำข้าวค่ะมาใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวที่แช่แล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ พอเราได้ข้าวเหนียวแบบนี้แล้วเราก็จะนำข้าวเหนียวไปนึ่งนะคะ การนึ่งนะคะเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนที่จะนำข้าวไปนึ่งนะคะ เราก็จะมีใบเตยนะคะช่วยให้กลิ่นหอมใส่ลงไปในลังถึงนะคะ ตอนที่เราจะนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูการนึ่งข้าวกันเลยค่ะนำข้าวนะคะที่เราแช่แล้วอะค่ะใส่ในลังถึงนะคะ ถ้าเกิดเออลังถึงเนี่ยมี ช่องว่างที่โตกว่านี้เราก็ควรจะใช้ผ้าขาวบางรองอีกทีนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วนำไปนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นะคะ ทีนี้ก็คือเรานึ่งครบเวลาแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ข้าวก็จะสุกกำลังดีนะคะ นะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวประมาณนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่เราจะมูนกับน้ำกะทินะคะ ทีนี้เมื่อเรานึ่งข้าวเหนียวได้ข้าวเหนียวสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำกะทินะคะ สำหรับมูนนะคะ น้ำกะทิตรงนี้เราก็คือเราใช้หัวกะทินะคะ หัวกะทิข้นๆเลยจะเป็นกะทิคั้นจากตลาดก็ได้ หรือจะเป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ ขอเป็นหัวโดยที่ไม่เติมน้ำนะคะ ถ้าเป็นกะทิกล่องนะคะ เราก็จะใส่ นะคะ จะใส่กะทิลงไปนะคะ ในหม้อเราจะเห็นว่าเราใส่ใบเตยลงไปใบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เพื่อที่ให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ มีกะทิน้ำตาลทรายและเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะคน ให้เข้ากันนะคะ แล้วนำไปตั้งไฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราน้ำตาล ละลายหมดแล้วนะคะ แล้วเราจะนำไปมูนกับข้าวเหนียวนะคะ พอเราได้น้ำกะทิแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เตรียมที่จะมูนกับข้าวเหนียวนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ จะนำข้าวเหนียวนะคะ ที่เรานึ่งร้อนๆนะคะ ใส่ใน ชามผสมนะคะ ค่ะ เมื่อเราข้าวเหนียวเทใส่ชามผสมแล้วนะคะ เราก็จะ เอากะทินะคะ ที่เราตั้งไฟเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไป อ่า ระหว่างที่คนนะคะ เราก็ดูว่าอย่าให้ข้าวเหนียวเป็นก้อนนะคะ ใช้พายนะคะ อ่า เกลี่ยให้ข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เมื่อเรามูนข้าวเหนียวครบเวลาแล้วนะคะ ตัวข้าวเหนียวอะค่ะ ได้ดูดน้ำกะทิเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ข้าวเหนียวมูนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้าข้าวเหนียวมูนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้ข้าวเหนียวนะคะ อันดับแรกเลยเป็นกะทินะคะ เราก็ใส่ ลงไปในภาชนะนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำตาลทราย นะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ เราก็จะนำ ละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำขึ้นตั้งไฟนะคะ ระหว่างที่ตั้งไฟอะค่ะ เราจะคนตลอดเวลา คนจนตัวน้ำกะทิอะค่ะ เดือดเล็กน้อยนะคะ ก็ปิดไฟ น้ำกะทิตัวนี้นะคะ พอทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เขาจะมีความข้นมากขึ้นนะคะ เพราะถ้ายังร้อนอยู่เนี่ย เขาก็เหมือนจะข้น แต่เขาจะไม่ข้นมาก แต่ถ้าเกิดพอเย็นสนิทแล้วเนี่ย ตัวน้ำกะทิตัวนี้ก็จะค่อนข้างข้นทีเดียวนะคะ อ่า เดือดแล้วพอแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ เอ่อ วันนี้นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมูน แล้วก็รับประทานคู่กับมะม่วงนะคะ ตัวมะม่วงเนี่ยที่รับประทานคู่กันวันนี้นะคะ ที่จัดเสิร์ฟจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ หรือจะเป็นมะม่วงอกล่องก็ได้นะคะ ที่เป็นมะม่วงสุกก็สามารถที่จะเสิร์ฟคู่กันได้นะคะ ค่ะ สำหรับกะทิที่เรา เอ่อต้มเมื่อกี้นะคะ ที่คนไปแล้ว แล้วก็นำมาเสิร์ฟคู่กับมะม่วงนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในถ้วยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำกะทิที่จะเสิร์ฟคู่กับตัวข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ตัวข้าวเหนียวนะคะ รสชาติก็จะเอ่อชุ่มนะคะ หวานมันเพิ่มรสชาติขึ้นค่ะ